สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวสถานที่ที่ชื่อว่าผูโขหมาโถนะคะ ก็ตัวนี้เป็นท่าเรือค่ะที่เพิ่งเปิดใหม่เลย หรือว่าเป็นตาขาเตียนค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปดูกันนะคะ ว่าที่เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ อันนี้ก็คือเรือข้ามฟากนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะนั่งค่ะ เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะว่าถ้าใครเคยไปแถวฮ่องกงนะคะ ตัวนี้ก็ท่าเรือมันก็จะมีเรื่องของคนที่เป็นพวกกรรมกรนะคะ แบกหามที่ท่าเรือค่ะ เราก็จะเห็นรูปปั้นของเขานะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีเรือค่ะ รวมถึงฝั่งนี้นะคะก็มี คนที่เป็นผู้สูงอายุค่ะกำลังร้องเพลงกันอยู่นะคะ ผัดกันร้องเพลงค่ะ เป็นเพลงจีนออกมาเต้นรำนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นป้ายราคาค่ะก็มีการนั่งรถชมวิวได้นะคะ แล้วก็มีสวนสนุกของเด็กๆค่ะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถแวะมาบริเวณนี้ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงประตูทางเข้าของท่าเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะว่าที่ท่าเรือเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ มีร้านค้าขายของอะไรกันด้วยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ จะเห็นว่ามีร้านอาหารนะคะสองข้างเต็มไปหมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีคนค่ะ เดินมาซื้ออาหารกัน ตอนนี้ค่ะ คนจีนมาที่นี่กันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่ nanjing ค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวแต่ฟูจือเมียวนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ ตัวนี้จะอยู่นอกเมืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝั่งท่าตรงข้ามกับท่าเรือค่ะ ตัวนั้นน่ะจะเป็นถนนคนเดินค่ะ เราก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับฟูจือเมียวนะคะ คนที่อยู่แถบชานเมือง nanjing ค่ะ ก็จะมาเที่ยวที่เนี่ยค่ะ ค่อนข้างเยอะเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านหน้าของทางเข้าถนนคนเดินนะคะ ตัวนี้ด้านบนค่ะเขาเขียนว่าต้าหมาลูนะคะหรือว่าถนนม้าใหญ่นั่นเอง แต่ก่อนค่ะตรงนี้เคยเป็นสถานีรถไฟเก่าผูโขมาก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีการปรับปรุงค่ะ ให้เป็นถนนคนเดินค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าด้านหน้าเขาเขียนว่าเป็นสถานีนะคะ รถไฟเก่าถนนคนเดินนั่นเองเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันค่ะว่าด้านในมีร้านค้าอะไรบ้างนะคะ
สถานีรถไฟนี้นะคะ ชื่อเดิมก็คือสถานีรถไฟผูโขค่ะ ตั้งอยู่ที่เขตผูโขเลยชื่อเดียวกันนะคะ กับตัวของสถานีรถไฟนั่นเองค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่เราเห็นด้านหลังนะคะ ก็อันนี้เป็นมุมถ่ายภาพค่ะ แล้วก็มีรูปของตัวรถไฟโบราณนะคะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟในสมัยก่อนค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมุมมาถ่ายภาพกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ รถไฟเก่ากัน ก็ตัวนี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟเก่าค่ะ ก็จะเห็นตามป้ายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกว่ายางจื่อริเวอร์นะคะ ก็คือแม่น้ำแยงซีนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นที่ที่เป็นอะไรคะ โรงแรมด้วยค่ะ เขาก็มีการปรับปรุงนะคะ อยู่ตรงนี้เลย มีคนถ่ายภาพอยู่ตรงนี้เลย สวยงาม
สถานีผูโขเดิมค่ะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะคะ ในสมัยนะคะก่อนสาธารณรัฐจีน ตัวอาคารดั้งเดิมเนี่ยอยู่ทางด้านข้างนะคะของถนนคนเดิน ซึ่งวันที่เรามาเนี่ยเขาปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ ในนั้นนะคะจะมีลักษณะสไตล์ค่ะ ในยุคก่อนที่จะเป็นประเทศจีนในปัจจุบันนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องของประวัติศาสตร์ค่ะ สามารถไปเดินดูเที่ยวได้เลยนะคะช่วงที่เรามาเที่ยวเนี่ยเป็นช่วงหลังวันหยุดยาวนะคะ วันชาติจีนนั่นเอง ซึ่งเป็นวันที่ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ ดังนั้นเนี่ยระหว่างทางนะคะ ก็จะมีการประดับประดาด้วยธงชาติเต็มไปหมดค่ะ
ถ้าใครชอบทานถังหูลู่นะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้เชื่อมนะคะ แล้วก็มีขนมทอด ขนมทอดนี้ก็เป็นขนมที่ใส่กุ้งด้วยค่ะ
来两个饼谁的好了？来手工大虾饼看一下。
哦，土豆，哎呀，给你搞得这么好看， <laughs> 就是那种呃转。
不要老是拍介绍，要拍近景。
ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาพอประมาณแล้วนะคะ ที่ไทยเนี่ยก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีสถานีตำรวจค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสถานีตำรวจค่ะ ก็มีสถานีตำรวจค่ะ อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คอยดูแลนักท่องเที่ยวอยู่ มีหลายคนเลยทีเดียว
我
ค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นสถานีรถไฟดั้งเดิมของจีนค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็น nanjing เป่จ้านะคะ หรือว่าสถานีรถไฟ nanjing เหนือนั่นเอง ปัจจุบันค่ะ อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟ nanjing ใต้นะคะ ที่เราใช้กันปัจจุบันสำหรับรถไฟความเร็วสูงค่ะ แต่ตัวนี้เป็นสถานีรถไฟแบบโบราณค่ะ จะเห็นว่าเป็นตึกแถวเลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้บูรณะนะคะ ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสะพานค่ะ ด้านล่างก็ให้รถผ่านนะคะ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟแบบโบราณค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสถานีทางรถไฟค่ะ รางรถไฟของจีนแบบโบราณนั่นเอง
但是你那个就那个就远了，知道吧？
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฟากค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือนะคะ ค่าเรือเนี่ยประมาณสักสองหยวนค่ะ แล้วก็ถ้าไปกลับก็สี่หยวนค่ะ ก็คือสิบบาทกับยี่สิบบาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานีรถไฟเก่านั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสคนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนก็เยอะหน่อย แล้วก็เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านรวงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งเรือข้ามฟากค่ะ ถ้าใครที่ใช้ Alipay นะคะอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้ Alipay ที่เป็นส่วนของการเดินทางค่ะสแกนโค้ดได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ
就是这个这个对吧？กำลังต่อแถวกันนะคะ เพื่อนั่งเรือข้ามฟากค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปเพื่อขึ้นเรือนะคะ ก็คนเบียดกันเยอะแยะมากมายค่ะ เมื่อสักครู่เราก็รอกันนะคะ ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ตอนนี้เขาก็
然后上电动车，你看。
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ข้ามมานะคะ ฝั่งในเมืองค่ะ ฝั่งในเมืองตรงนี้นะคะ ก็อยู่ในฝั่งกูโหลแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าข้ามมาโดยใช้เวลาที่ไม่นานเลยค่ะ ดังนั้นถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ที่ nanjing ค่ะ เราก็อยากจะนั่งข้ามฟากนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องนั่งกลับค่ะ เพราะว่าเราขับรถมานะคะ เราก็จอดรถไว้ฝั่งของ อีกฟากหนึ่งค่ะ 要点什么？
泰式，泰式
它有吗？
凉凉凉凉柠檬茶，你喝不喝？
泰式。
啊，泰式凉凉柠檬茶，要要要加冰啊？
嗯。
多少钱？啊，
中杯吧。
中杯。
อันนี้เป็นชา มะนาวนะคะ แบบไทยๆ เราจะมาลองชิมกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ 假的，假的泰
假的。
假的泰式เขาบอกว่าเป็นแบบไทยๆนะคะ แต่ว่าเราทานแล้วมันก็ไม่ค่อยไทยสักเท่าไหร่ค่ะ
一
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับไปอีกรอบนะคะ สองหยวนเหมือนเดิมค่ะ เราก็จ่ายค่าเรือเรียบร้อยนะคะ สองหยวนค่ะ เราก็กำลังจะนั่งเรือกันไปนะคะ คนอื่นเขาก็ขึ้นไปกันสักพักแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นกันไปสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันค่ะ要上去吗？上去还是？好，
上啊。
上。ตัวนี้เป็นบรรยากาศชั้นสองนะคะ ตอนขามาเรานั่งด้านล่างค่ะแต่ว่าตอนนี้เรานั่งด้านบนกันค่ะ
嗯嗯。
วิดีโอวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในประเทศจีนค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ